สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล นะครับ วันนี้เป็นวันพระ วันพระตรงกับวันพุธนะ วันที่เก้าเดือนมิถุนายนนะครับหลังจากฝนฟ้าตกมาเมื่อคืนอย่างหนักนะครับเรามาดูบรรยากาศที่องค์พ่อปู่ปาริจิตนะครับ แล้วก็ ภูหลวงแห่งนี้นะครับ ดู ความสวยงามมากเลยนะครับ หลังจากที่ พระวิรุณ รด น้ำให้กับองค์พ่อปู่มีเกล็ดก็กลายเป็นลายขาวดำสวยงามนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศยามเช้าหลังจากแต่เมื่อคืนฝนฟ้าตกมาอย่างหนักเลยนะพี่น้อง ฝนกระหน่ำมาอย่างหนักครับแผ่นดินก็ค่อยๆทรุดเนื่องจากว่าดินมันเริ่มแห้งเริ่มแห้ง หลังจากที่ได้น้ำมันก็เรียกว่ามีการ จับตัวเกาะตัวลงไปทำให้แผ่นดินมีความแน่นมั่นคงแข็งแรงกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวส่วนที่นั่นไปก็สามารถเอามาเติมมาเพิ่มได้นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ที่ บริเวณพุทธสถาน ที่บ้านลุงพลป้าแตน และที่กกอกแห่งนี้นะฮะตรงโดมแม่โสระพีแม่โสรดาแม่สมันตรา
อาจารย์เตา
และก็องค์พระพรหมนะครับ พุทธังนันตังพุทธังนันตังพุทธังนันตังสาธุ
มาดู ตรงนี้ก็ยัง ปกตินะครับ ที่ องค์ปู่นะครับเออที่อ่ะ โดมเจ้าแม่โสระพีนะครับ อืม
มาดูมาเยี่ยมชมก็
เห็น
คลายความคิดถึงตอนนี้น้ำรู้สึกน้ำ เติมเข้ามาเต็มเยอะเลยนะครับ
ครับตอนนี้ อืม เสียงกบเขียดร้องกันระงมเลยนะครับตอนนี้
โอ้ ดูร่องรอยน้ำซัดไหลเมื่อคืนเนาะ
อ่า
น้ำที่ไหลเมื่อคืนเยอะไหมครับ
ด้านหลังภูเขานี่โอ้โหสวยงามมากเลยครับ
เนาะ เมื่อเมื่อเมื่อคืนน้ำซัดไหลแรงมากเลยนะเห็นไหมร่องร่องรอยที่ที่น้ำ
เรา ใช่ครับใช่ นี่ฮะ
ร่องรอยที่น้ำพัดเมื่อคืนอ่า
รอยของน้ำนะครับรอยน้ำที่
แต่ตอนนี้น้ำมันแห้งแล้วนะฮะ
น้ำน้ำมันซัดนะครับ
เมื่อคืนน้ำมันเป็นน้ำป่าที่ไหลลงจากภูเขามันก็เลยซัดแรงนะครับ
อ่า อืมเพราะว่านี้ไอไอสังเกตได้จาก
อ่าจากร่องหญ้าต้นหญ้าล้มระเนระนาดนะครับ
ต้นหญ้านะครับ ต้นหญ้ามันล้มลง
ครับ แต่ตรงนี้ดีนะก็มีหญ้าแฝกปลูกไว้กันดินหน้าดินไม่ให้
อ่า
ไม่ให้ฟังนะครับ
ส่วนด้านนี้จะมีหญ้าแฝกเนาะ
ครับ
ทางด้านเรา อันนี้ปลูกหญ้าแฝกกันไว้
ครับ
ก็จะไม่ถล่มครับ นี่ครับภูมิปัญญา จากเอ่อ ภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับ การปลูกแฝกปลูกหญ้าแฝก ช่วย ป้องกันกันดินไม่ให้ถล่มครับ
อ่าย่าหนิงขับรถไปแล้วนะครับ อ่าเป็นบรรยากาศนะครับ สดชื่นสวยงามนะครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตนั่งตรงร้านหมอหนุ่มก่อนนะครับ
ถ้าเจ้าได้ทำงานดีเนี่ย เจ้าไม่ต้องไปหาหรอก เจ้านอนอยู่บ้านเฉยๆ เรียนเก่งๆแล้วจะทำงานดีปั๊บ
โอ้ย บอกลงไปเอา ไป
คุณไอ้
เจ้าเห็นคอยซื้อหยังเมื่อเช้าสามถุง
คุณไอ้บอกว่าใครเป็นคนเก็บนั่งร้านครับพี่หนูนานะคะฝนค่ะ พายุฝนเมื่อคืนนี้ค่ะ
ถามเอฟ ซี
โอ้เจ้าซื้อปลา
เจ้าถาม เอฟ ซี
คุณบัวคำนะคะสาธุสาธุสาธุนะคะ
ปลาเรียกปลาปล่อย สาม
หนูได้ยินอยู่พี่จิมมี่บอกซื้อปลาสามถุงถุงละร้อยเขาบอก
คุณ ขนองละอองเทศถ่ายเป็นหลักฐานก่อนนะคะอย่าเก็บนะคะ
มีปลาหยังแน่
นะคะคุณติ๊ก
ปลาเลี้ยงปลาปล่อยปลาตะเพียน
มีปลาหยังแน่
ซูมเต็มตัวเอาวิว
ปลาอะไรนี่แหละหนู
มีปลาหยังท้ายถือ
สวยๆอ๋อแคปหน้าจอแบบสวยอ๋อโอเคค่ะเมื่อกี้ไม่ได้ใส่แว่นเนาะ
ใจ หมดแล้วเนาะ พ่อท้ายถือว่าผมปล่อยปลาหยังแน่ผมเสียรางวัลพ่อ
ปลาตะเพียน
เอาตัวต่อยอ่ะ
หนึ่งเลยมาต่อไม่รู้ปลาหนัง
เอาเอาท้ายไหมท้ายไหม
จักถุงจักถุง
สาม
สามถุงถุงหนึ่งต้องเป็นปลาดุก
เอาหนึ่ง
เอาเด้อแคปเอาหน้าจอเด้อค่ะเด้อสิแซ่ไว้อยึดประมาณนึงเด้อค่ะเด้อ
หนึ่งปลาดุก สองปลาตะเพียน
สาม
สามปลาอีกอัน
เอาสิแซ่ไว้ให้อยู่จักระยะหนึ่งพากันแคปหน้าจอจ้า
ปลาเสียงปลาตัวแดงๆปลาใน
เกือบถือเอา
แสดง
ต้นฮักต้นฮักลุงปล่อยปลาเมื่อเช้ามีสามถุงมีปลาอะไรมั่ง
แสดงพิษพิษตัวสุดท้ายเนาะ
ให้รางวัล เดี๋ยวจะให้รางวัล
ปลาไหล
เดี๋ยวจะพึ่งทีละคนมีสามถุง
อย่าตอบตามพี่นะ ปลาไหลไม่มีขายในรถน่ะ
ปลาไหลบ่มี
เดี๋ยว
เออ
จะพึ่ง
บ่มี
ปลา
ปลาสร้อย
ปลาสร้อยก็ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มีเอาให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง
ปล่อยในน้ำ
สามถุง
มันมีปลาในปลาตะเพียนปลา
ปู่เล่นน้ำ
มีปลาดุกที่มาขาย
องค์ปู่ องค์ปู่ปาริจิตได้เล่นน้ำแล้ว
ปลาในหนึ่ง
ปลาใน
ปลาในสอง
แล้วก็ปลาตะเพียนด้วย
ตะเพียน
ขอบคุณคร
เอาทำไมหันูพูดถูกไม่ให้หนู
บ
มาต่อไปรับเงินลูก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะหนูไม่กินขนมเลย
นี่นะครับผม
เอาทวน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 ให้ เอฟ ซี ฟัง ทวนให้ เอฟ ซี ฟังเมื่อเช้าลุงปล่อยปลาอะไรบ้าง
ปลานิลปลาในปลาตะเพียน
นี่นะครับ
ถอยไปไม่เห็นเจ้าเลยนั่นไปอีกไปอีก
โอ้
เอา
โอ้ยต้อง
เอาเห็นแล้วเห็นแล้ว
เข้ามาอีกเดี๋ยวรถชนเอาพูด
ครับก็ เมื่อเช้านี้นะครับลุงจิมมี่
อ่าครับนี้เต่าทอง ชาแนล ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมได้ดูได้ชมติดตามกดไลค์กดให้กำลังใจเต่าทอง ชาแนล ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ใครที่ตอบคำ